วันนี้มันมีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับหลายท่านน่าจะเห็นข่าวนี่แหละเป็นกรณีไปเจอศพของผู้ชายเป็นชาวพม่าแล้วตายอยู่ในแท้งน้ำ
ค่ะ
แต่เรื่องที่มันชวนให้คนในตึกวันนี้เขารู้สึกกระอักกระอ่วนเมื่อศพตายในแท้งน้ำนั่นหมายความว่าตายมาแล้วสองวันสองวันก่อนหน้านี้น้ำที่ไหลจากแท้งแล้วลงมาใช้อาบใช้กิน
ค่ะ
เอาใช่น้ำจากศพหรือไม่คุณผู้ชมฮะนี่คือเรื่องที่ทำให้คนในตึกค่อนข้างที่จะรู้สึกช็อกเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ซอยร่มเกล้าสิบหกนะฮะย่านมีนบุรีคุณผู้ชมนี่คือตอนเมื่อคืนนี้ตอนที่ครอบครัวของทางด้านอังซุนยัตเนี่ยนะฮะซึ่งเรียกสั้นๆว่าอังก็แล้วกันอังเนี่ยเป็นพม่าหายตัวไปตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดก่อนจะหายตัวไปเนี่ยขึ้นไปกินเหล้านะฮะกับลูกซึ่งลูกเนี่ยไม่ได้กินหรอกลูกเนี่ยอายุ เจ็ดแปด ขวบเท่านั้นเองคุณผู้ชมฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยลูกก็ลงมานอนอยู่ๆตัวของในอังหายไปเลยวันนี้คุณผู้ชมครับพอไปเปิดแท้งน้ำเนื่องจากว่าอพาร์ตเมนต์น้ำมันติดขัดหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยไปเช็คระบบน้ำเขาพบว่าระบบน้ำเนี่ยมันแจ้งไฟแดงขึ้นมาไฟแดงก็เข้าใจว่าระบบดูดน้ำจากถังน่าจะมีปัญหา
ค่ะ อืม
เขาก็เลยไปเปิดถังฮะจังหวะที่เปิดถังเขาก็เจอศพมนุษย์นั่นก็คือในอังฮะนอนตายอยู่ในถังน้ำมันจะมีภาพตอนกู้ภัยขึ้นไปเอาศพออกมาจากในถังนะฮะ ภาพนิ่งครับนี่ฮะ วิวสวยมากเพราะว่าตอนไปเจอนี่อยู่ชั้นห้า
อืม
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมอพาร์ตเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเอาถังน้ำไว้ข้างบนเพื่อให้น้ำมันไหลจากบนลงล่างแล้วบังเอิญว่าเครื่องปั๊มน่าจะมีปัญหาเขาก็เลยต้องเปิดระบบว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ แล้วถ้าท่านอยู่ชั้นสี่
ค่ะ
แล้วถ้าท่านอยู่ชั้นสาม เคยซาวข้าวใช่ไหมครับต้องเปิดน้ำจากก๊อก
อืม
คำถามก็คือฉันกินอะไรไปล่ะเนี่ย ล่าสุดหลังจากไปเจอศพกู้ภัยมีภาพตอนเขายกศพออกมาจากแท้งน้ำนะฮะ โดยเหตุการณ์นี้สร้างความช็อกให้กับคนในตึกหลังจากรู้ข่าวขณะเดียวกันเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก่อนจะไปเจอศพก็เหลือเชื่อมากๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมฮะในอังเนี่ยเขาหายตัวไปตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตอนนั้นญาติก็ไปบนบานศาลกล่าวว่าอังหายไปไหน
อืม
ถามลูกเล็กเนี่ยอายุ หกเจ็ด ขวบลูกเล็กก็คุยไม่ค่อยจะรู้เรื่องบอกประมาณว่าพ่อเนี่ยชวนขึ้นไปบนดาดฟ้าแล้วลูกกลับมานอนหลังจากนั้นพ่อหายไปเลยเขาก็คิดว่าในอังเนี่ยออกไปข้างนอกแล้วหายสาบสูญไปค้นกันทุกที่จนกระทั่งเมื่อคืนระบบน้ำมีปัญหาถึงเจอศพในในแท้งคุณผู้ชมครับล่าสุดวันนี้หลังจากเกิดเรื่องไหนขอตัดภาพไปตอนกลางวันหน่อยนะฮะเมื่อตอนสายๆเขาเอาแท้งลงมาด้วยใช่ไหมเห็นบอกว่าต้องเร่งทำความสะอาดแท้งนี่ฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องยกน้ำแท้งที่ห้า ถามว่าแท้งที่ห้าเนี่ยคือจุดที่ศพเนี่ยลงไปแช่อยู่คำถามที่ตามมาอีกอันหนึ่งที่ผมเชื่อว่าคนไทยคงอยากรู้แล้วพี่อังลงไปทำไมในแท้งถามเด็กตัวน้อยซึ่งเป็นลูกของนายอังเนี่ยเขาบอกว่าตอนพ่อกินเหล้าพ่ออ้างว่าร้อนพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะไปแช่น้ำในตุ่มหน่อย หลังจากนั้นก็เลยคาดการณ์กันว่าอ๋อไอ้ที่แช่น้ำในตุ่มพ่อคงเปิดฝาแท้งแล้วลงไปแช่น้ำด้วยความเมาแล้วขึ้นไม่ได้ฮะถึงแม้ว่าคุณผู้ชมจะเห็นพี่เสื้อแดงนะฮะเดี๋ยวเขาจะไปเอาแท้งจุดที่ซ่อนศพเนี่ยลงมาเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าหัวเขาเนี่ยภาพที่เขายืนตรงแท้งลองย้อนกลับไปภาพพี่เสื้อแดงยืนกับแท้งหน่อยฮะนี่ที่คุณผู้ชมเห็นถ้ายืนเนี่ยมันก็เลยขอบแท้งนะแต่คนเมาอ่ะคุณผู้ชมฮะเข้าใจว่าพอลงไปคงตะเกียกตะกายขึ้นไม่ได้ทีมงานภาพซ้ายมือค้างไว้แล้วเปลี่ยนขวามือเป็นภาพตอนกลางคืนเมื่อคืนนี้ที่เห็นฝาแท้ง ภาพนิ่งฮะเปลี่ยนขวามือเป็นภาพนิ่งตอนกลางคืนที่เห็นฝาแท้งปิดเอาไว้ นี่ฮะอันนี้ใช่ไหมเมย์
ใช่ แล้วคือที่ฝาเนี่ยมันจะมีรอยแตกอยู่ คนที่เขาขึ้นไปดูเนี่ยเขาก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นเพราะผู้ตายตกลงไปจากจุดนี้ด้วยหรือเปล่าถึงทำให้ฝาแตกใช่
แล้วเมา แล้วก็เลยขึ้นไม่ได้แม้ว่าเราจะเห็นว่าคนที่เขาไปยกเอาแท้งห้าเนี่ยนะฮะเพื่อลงมาลงมาทิ้งอ่ะคุณผู้ชมฮะนี่เห็นภาพตอนระบายน้ำไหม
ค่ะ อืม
คุณผู้ชมมีเสียงบรรยากาศไหมเห็นน้ำที่ไหลตรงตรงซอกตึกไหมฮะ นั่นคือเขาปล่อยน้ำทิ้งเลยนะฮะเพื่อจะล้างแท้งทั้งหมดล่าสุดเอาแหละเดี๋ยวเราจะได้ไปฟังบรรดาคนที่อยู่ในตึกนี้ คนอยู่อพาร์ตเมนต์ต้องซาวข้าวเพราะมันประหยัดคำถามคือน้ำไหลลงมาจากห้าลงสี่ลงสามลงสองลงหนึ่ง
อืม ค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมครับเมียของนายอังวันนี้เปิดใจกับเราเมียเองก็อุตส่าห์ตามหาผัวสองวันเต็มนะฮะนี่ถ้าระบบปั๊มน้ำไม่ขึ้นไฟแดงเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าศพซ่อนอยู่ในแท้งรอไปถามเมียของเขาครับคุณผู้ชมฮะว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็เล่าให้ฟังเนี่ยแหละว่าผัวเขาเนี่ยคุณผู้ชมฮะนายอังเนี่ยทำงานรับเหมาก่อสร้างแล้วหายตัวไปวันที่สิบเจ็ดก็เลยไปถามลูกคือมันแปลกตรงไหนรู้ไหมลูกบอกพ่อไปกินเหล้าข้างบนครับแม่หลังจากนั้นเมียก็ตามขึ้นไปแต่เมียไม่เจอผัวเพราะใครจะนึกว่าผัวจะกระโดดลงไปอยู่ในแท้งล่ะครับคุณผู้ชมฮะเมียเลยบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดยอมรับว่าตกใจมากที่สำคัญก็คือ
ค่ะ อืม
คุณผู้ชมครับเห็นบอกว่าเขาจะให้ครอบครัวนี้ออกจากตึกป่ะเม
คือตอนนี้เนี่ยยังยังไม่ได้พูดประเด็นเรื่องนี้ค่ะ แต่เห็นบอกว่าทางด้านของภรรยาเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะพูดอะไรกับผู้สื่อข่าวได้มากตอนแรกเนี่ยนะคะ เพราะว่ายังอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ประเด็นก็คือว่าล่าสุดเขาจะขอให้ออกนะฮะ
อืม
เพราะคุณผู้ชมครับ
อ๋อ
พอมันเกิดกระแสข่าวว่าคนในตึกก็ต้องกินน้ำจากน้ำเหลืองหรือเปล่า อยู่ไม่ได้หรอกฮะตอนที่เราไปเจอรอบแรกเนี่ยคือตอนสายวันนี้นะฮะตอนที่เขารู้ว่าผัวเขาเนี่ยนอนตายอยู่ในแท้งน้ำ
อืม ค่ะ
ซึ่งเขาเองเขาก็บอกเขาไม่นึกจริงๆว่าอยู่ๆผัวเนี่ยจะลงไปเล่นน้ำแบบนี้แล้วเกิดเรื่องเศร้าเกิดขึ้น
สี่สี่ทุ่มกว่าห้าทุ่มนะคะ
ครับ
แล้วก็ไม่ หายหมดเลยอะ
อืม
ไม่กลับมา
ก่อนหน้านั้นเขาไปเขาเดินขึ้นไปข้างบนมาเรารู้ไหมเขาเดินขึ้นไปข้างบนไหม ก่อนหน้านั้นเขาเดินขึ้นไปข้างบนไหมเรารู้ไหม
แต่ว่าคือไปข้างบนรู้ ไม่รู้อยู่กับใคร
อืม
ไม่ได้ไปดู
อืม
หนูก็เลยซื้อกับข้าวกลับมาทานกับข้าวกินข้าวเลี้ยงลูกแล้วก็นอน
ครับ
ถ้าปิดประตูนอนแต่ว่าไม่ได้ล็อกคนเจเวลาเข้ามาก็เข้ามาได้อะ
อืม หายไปวันไหนครับ
วันที่สิบเจ็ดกลางคืน
กลางคืนสิบเจ็ดหายไป
ประมาณสิบเอสี่ทุ่มกว่าห้าทุ่ม
สี่ทุ่มกว่าออกจากห้องเราไป เราก็ไม่เจออีกเลยไง
เมื่อวานก็ไม่อยู่หาก็หาไม่
เราเรามาเจอตอนไหน
คุณผู้ชมครับและล่าสุดวันนี้ทางทีมข่าวช่องแปดของเรายังไงขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับเพราะผัวเมาจริงเราไปได้ภาพวงจรปิดในอังซุนยัตนะฮะก่อนจะไปอาบน้ำในแท้งแล้วก็ตายเนี่ยนะฮะแกแวะลงมาเข้าใจว่าซื้อของกินลองดูภาพสักนิดนึงนะฮะนี่คือนาทีสุดท้ายของอังซุยัตก่อนจะตายตอนสี่ทุ่มเพราะเข้าใจว่าเนี่ย
ค่ะ อืม
ตอนเกิดเรื่องเนี่ยคุณผู้ชมครับปรากฏว่าทางด้านลูกเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าพ่อเนี่ย ไล่ลงมาเนี่ยให้มานอนเนี่ยตอนประมาณห้าทุ่มก็แสดงว่าตอนสี่ทุ่มเนี่ยน่าจะมาซื้อของจริงๆและนี่คือนาทีสุดท้ายนะฮะตอนที่อังซุยัตเนี่ยลงมาซื้อของด้านล่างที่ร้านชำเนี่ยนะครับมันจะมีวงจรปิดมุมอื่นๆเดี๋ยวลองเปิดประกอบขึ้นมาเลยก็ได้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะแต่ว่าไม่เห็นว่าซื้อเหล้าใช่ไหมเมย์
อืม ค่ะ ค่ะไม่เห็นค่ะก็คือเหมือนกับมาซื้อของชำในร้านของชำเนี่ยค่ะก็เรียกเลือกหยิบของ
นี่และหลังจากนั้นก็ออกไป
แล้วก็สุดท้ายก็เอาเงินมาจ่ายใช่
คุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยหลังจากที่เราเห็นภาพสุดท้ายตัดภาพไปที่บรรยากาศในห้องนอนของของผู้ใช้อพาร์ตเมนต์หน่อยเพราะล่าสุดหลังจากที่อังซุยัตตายเนี่ยนะครับผู้ชมฮะภาพที่วันนี้เขาต้องถ่ายน้ำออกจากแท้งน้ำเพราะเพื่อสร้างความมั่นใจนะครับให้กับคนในตึกวันนี้คุณผู้ชมครับเราได้คุยเนี่ยนะฮะ กับทางด้านของคุณชัยเป็นผู้ดูแลอพาร์ตเมนต์เขาสั่งเอาช่างเนี่ยออกมาล้างแท้งเลยโดยเบื้องต้นให้ทำความสะอาดแท้งทั้งสี่ส่วนแท้งของคนตายนี่คือต้องเอาออกเลยนะฮะแล้วเปลี่ยนใหม่เพราะเพื่อป้องกันไม่ให้คนในตึกขวัญผวาขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ถามบอกพี่แล้วแท้งน้ำทั้งหมดบนตึกพี่เนี่ยห้าแท้งมันกระจายไปกี่ห้องมันกระจายไปทั้งหมดเนี่ยนะครับห้าห้องด้วยเออห้าสิบห้องเหตุการณ์ทั้งหมดเราก็ถามว่าพี่แล้วที่ผ่านมาคนกินน้ำกับคนอาบน้ำเขาไม่รู้สึกเลยเหรอเขาบอกก็ไม่มีใครแจ้งนะสองวันที่ผ่านมาแสดงว่าไม่มีใครเอะใจใครมันจะนึกถูกไหมฮะ
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ว่าเฮ้ยอาบน้ำแล้วอาจจะมีน้ำเหลืองปนมาด้วย
อืม
เห็นบอกว่าแต่เขาขอให้มั่นใจอย่างนี้นะฮะเพราะน้ำที่ไหลจากแท้งต้องผ่านเครื่องกรองไม่ได้หมายความว่าน้ำนี้ปุ๊บถ้ามีน้ำหนองแล้วไหลลงมาถึงเราไม่ใช่มันผ่านเครื่องกรองก่อนอย่างน้อยๆมันก็เลยไม่มีสีไม่มีกลิ่นลองฟังเสียงเจ้าของตึกอธิบายดูหน่อยฮะพี่ชัยนะฮะ
ค่ะ อืม
น้ำออกหมดแล้วครับฮะ
ถ่ายถ่ายอะไรบ้างตรงไหนมาเฮีย
ก็ถ่ายทั้งหมดเลยที่ถังข้างบนที่เป็นสแปร์อยู่สี่ลูกอะถ่ายทิ้งหมดเลย
กี่ลูก ครับผม
แล้วก็ถ่ายใส่เติมน้ำใหม่เข้าไปแล้ว
ครับ
ฮะ
แล้วแล้วแล้วมีเปลี่ยนถังไหม
แล้วก็
เปลี่ยนถังไหมถ้าเผื่อผมพอผมก็จะไม่เปลี่ยนถ้าเผื่อน้ำใช้พอก็จะไม่ต้องเปลี่ยน
แต่วันนี้ยังไม่เปลี่ยนถังใช่ไหม
วันนี้ยังไม่เปลี่ยน
ผู้ชมครับนี่ฮะเพราะฉะนั้นสี่ถังยังเก็บเอาไว้ไอ้ถังที่มีศพเนี่ยเอาออกล่าสุดมีภาพทดสอบการใช้น้ำไหม
อืม ค่ะ ใช่ค่ะพี่กนกผู้สื่อข่าวของเรานะคะก็ให้พี่ชัยพาไปดูในอพาร์ตเมนต์ว่าน้ำที่ไหลออกมาเป็นยังไงบ้างนี่พี่กนกก็ลองดมดูนะคะ
ไม่ใช่ดมฮะกิน
ค่ะ
อ่ะดมเหรอไม่กินเหรอ
ก็ ดมดม ดมว่ามีกลิ่นอะไรไหม
คืออย่างนี้คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวจะพูดไปมันไม่ใช่เรื่องขำต้องบอกก่อนว่า พอวันนี้คนเขารู้เขาขำไม่ออกท่านอาจจะบอกเอ้ยพูดไปเอ้ยกินน้ำจากศพหรือเปล่าประเด็นคือย้ำนะว่าตึกเขามีเครื่องกรองนะครับเขามีเครื่องกรองอย่างน้อยๆเรื่องกลิ่นเรื่องสีเลือดเนี่ยมันไม่ผสมลงมาหรอกเพราะมันผ่านการกรองอย่างดีแต่ก็แน่นอนแหละคนก็จะห่วงเรื่องเชื้อโรคจากศพวันนี้กนกเนี่ยก็เลยไปนั่งดมน้ำเอาภาพตอนเขาถ่ายน้ำขึ้นมาเปิดเป็นจอที่สองด้วยครับเพราะว่าวันนี้ตอนที่กนกไปดมน้ำเนี่ยคุณผู้ชมฮะน้ำไม่มีกลิ่นจริงๆนะ
ค่ะ ค่ะ ไม่มีกลิ่นไม่มีสี
อย่าลืมว่าคนเราอยู่อพาร์ตเมนต์ผมเนี่ยเคยอยู่มาก่อนผมก็ต้องใช้น้ำจากก๊อกอย่างเงี้ยแหละซาวข้าวใช่ไหม
ค่ะ อืม
แล้วถ้าช่วงไม่มีเงินเราก็จะเปิดก๊อกเนี่ยหุงเลย
อืม
กินได้
ค่ะ
เขายืนยันว่ามันก็ต้องมีคนกินนั่นแหละเพราะตอนกนกไปดมเนี่ยไม่มีกลิ่นนะฮะแล้วก็น้ำไหลปกติใสแจ๋วเลย
อืม
ล่าสุดเพื่อความชัวร์เราไปถามโจ้โจ้ซึ่งนอนอยู่ในตึกนี้โจ้บอกเลยว่าเอ้า มีศพเหรอเนี่ยวันนี้
อืม
โจ้ตกใจมากและโจ้บอกผมกลัวรู้สึกวันนี้ตอนกนกไปสัมภาษณ์ชาวบ้านบางคนที่นอนในตึกแกตัวสั่นนะตอนให้สัมภาษณ์มันเหมือนกับคนเรากำลังนั่งนึกตายแล้วว่ากินน้ำเหลืองไปหรือเปล่าวะเนี่ย
อืม ค่ะ
ล่าสุดเจ้าตัวก็คิดอย่างนี้นะฮะ แล้วเห็นบอกว่าทางเจ้าของอพาร์ตเมนต์เนี่ยเขามาขอโทษแล้วทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วด้วยบอกพี่แล้วพี่ใช้น้ำในตึกทำอะไรบ้างอ๋ออาบน้ำแปรงฟัน วิตกกังวลเดี๋ยวจะไปให้หมอตรวจก่อนนะฮะว่าตัวเองจะติดเชื้ออะไรบ้างหรือเปล่า ไอ้เรื่องความกลัวผีไม่ได้กลัวกลัวเชื้อโรคฮะที่มันอาจจะมีอยู่ในศพน้ำหนองน้ำเหลืองแล้วไหลลงมาให้พวกเขาแปรงฟัน
อ๋อเพิ่งรู้เมื่อเช้ารู้จากข่าว
ครับเป็นไงบ้างพี่
ข่าวใน Facebook
เป็นไงบ้างรู้สึกเป็นไงบ้างมาเราพักอยู่ที่ตึกนี้ด้วย
ก็ ไม่รู้สึกอะไรนะ
เออ
ปกติครับผมเพราะว่าผมอยู่นี่มาหลายปีแล้วอยู่มาเป็นสิบสิบปีแล้ว
แล้วถือว่า แต่ว่าเราพอมึงรู้ว่าศพอยู่ในแท็งก์น้ำน้ำเนี่ยต้องใช้อ่ะเราใช้ทุกใช้ก่อนที่จะพบศพอ่ะเราเป็นไงพอรู้สึกเราเป็นรู้สึกยังไงผวาอะไรไหม
ก็นิดนึงนิดนึงก็มีเป็นห่วงบ้างแต่ก็พอพอดีโทรคุยกับเจ้าของอพาร์ตเมนต์แล้วเขาบอกว่าเขาจัดการเรียบร้อยแล้ว
เป็นห่วง เป็นห่วงยังไงไหมพี่เป็นห่วงรู้สึกยังไง
ครับและล่าสุดอีกท่านหนึ่งนะฮะคุณเอกก็ยืนยันตรงกันคุณเอกบอกว่าเพิ่งมารู้อย่าโทษเจ้าของตึกคุณผู้ชมฮะอันนี้ต้องเห็นใจเจ้าของตึกไม่มีใครหรอกฮะอยากจะให้มันมีคนตายในแท้งน้ำเจ้าของตึกเขาก็ช่วยเต็มที่นะฮะโดยการเปลี่ยนแท้งให้เลยเพื่อความสบายใจปรากฏว่าเอกก็บอกโอ้ยแต่ผมกังวลนะพี่แล้วสองวันศพเน่าแล้วนี่
อืม อืม
ถ้าศพเน่าแล้วเอาแล้วยังไงอ่ะผมต้องใช้กินด้วยเราก็ถามบอกเอาแล้วตอนกินน้ำเป็นไงบ้างก็ไม่มีกลิ่นนะพี่
เออปกติ
แสดงว่าเครื่องกรอง
อืม
อพาร์ตเมนต์นี่ดีแต่ขณะเดียวกันตอนนี้เขากำลังคิดว่าย้ายกันไหมจะขอคุยกับแฟนก่อนเพราะรู้สึกกลัวผีด้วยอีกส่วนหนึ่ง
อืม
เราใช้น้ำอาบน้ำแปรงฟันทำทุกอย่างก่อนที่จะพบศพศพขณะที่สิบเจ็ดเนี่ยพอรู้สึกเนี่ยเราต้องใช้เหมือนกับน้ำผ่านศพเนี่ยตอนนี้ร่างกายเรารู้สึกยังไงบ้างรู้สึกเป็น
ครับ ครับ ครับ
ยังปกติอยู่ไหม
ความรู้สึก ปกติอยู่ไหม
อ๋อ ก็ปกติอยู่ครับ แต่ว่าก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะ ถ้า ถ้าเป็นแบบนี้ ก็
เรา
ผวาไหมผวาไหม
ครับ ก็ผวาครับผม
เราได้กลิ่นอะไรบ้างไหมคะช่วงที่อาบน้ำพักหลังมานี้
ไม่ได้กลิ่นอะไรเลยครับ
หลังจากนี้
คุณผู้ชมครับและสุดท้ายเลยจะยังไงก็ตามแต่คือคนเราเนี่ย
อืม
เอาจริงเรื่องนี้ผมเห็นใจอพาร์ตเมนต์นะฮะ
ค่ะ
เพราะคนตายเมาเหล้า แล้วอยากอาบน้ำ ซวยกันทั้งตึกเลยฮะห้าสิบห้อง ล่าสุดวันนี้เมียย้ายออกแล้วนะฮะเมื่อตอนเย็นเข้าใจว่า
อืม
คงอยู่ลำบากแล้วล่ะครับคุณผู้ชมฮะคนในตึกห้าสิบห้องก็คงรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมผัวอยากไปอาบน้ำแบบนี้ล่ะตอนเมานี่คือสภาพเมียนะฮะตอนที่ขนของเห็นถุงใสลุงใช่ไหมฮะปรากฏว่าตอนเย็นเมียตัดสินใจขนของออกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเจ้าของตึกบอกขอให้ออก
ค่ะ
ขณะเดียวกันเจ้าตัวเองก็บอกว่าเดี๋ยวยังไงก็ตามแต่ ตัวเองก็เพิ่งทราบขอเปิดวงจรปิดคู่ขนานกันหน่อยนะฮะภาพของคนตายตอนไปซื้อของ เจ้าตัวเนี่ยคือเมียเนี่ยบอกว่าในวันที่เกิดเรื่องตัวเองไม่ได้อยู่กับผัวซึ่งก็มารู้ตอนหลังก็คือถามลูกเพราะลูกอยู่ถามว่าทำไมพ่อถึงลงไปอาบน้ำในแท้งก็เห็นบอกพ่อลงไปซื้อเหล้าก็ตรงกับวงจรปิดเนี่ยที่เราได้นะฮะว่าลงไปซื้อของชำจริงๆซึ่งไม่รู้ว่าสามีเนี่ยขึ้นไปกับใครบ้างเพราะลูกเนี่ยกลับลงมาเนี่ยนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยแล้วเมียก็เป็นฝ่ายตามหา มุมหนึ่งก็น่าเห็นใจเมียนะผัวตายน้ำตายังไม่แห้งเลยวันนี้ต้องเก็บของออกจากตึกแล้วเนี่ยนะฮะเพราะคนอื่นก็รู้สึกว่า เขาก็รับไม่ได้ที่อยู่ไปไปนอนตายในแท้งน้ำอย่างนี้เนี่ยนะฮะ อ้าวมีเสียงเมียอีกรอบหนึ่งนะฮะตอนเก็บของฟังดูหน่อยนะฮะ
ไม่ได้ยายอยู่นี่
อยู่นี่ก่อน
ไม่รู้ยายวันไหนบอกไม่ได้
อืมแล้วทาง
อ่า
แต่
อพาร์ตเมนต์ให้ย้ายออกไหมหรือว่าเราจะอยากอยู่ต่อ
ยังไม่รู้อันนี้ก็บอกไม่ได้ค่ะ
ยังไม่รู้ ครับแล้ว
พี่หนูถามนิดนึงวันนั้นเนี่ยสามีได้บอกไหมว่าจะขึ้นไปทำอะไรข้างบน
ไม่ได้คุยกันอะไร
ไม่ได้
อ่าเห็นว่าพี่
เลย
คุยกัน
ทำกับข้าวอยู่ในห้องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีลูกไปด้วยไหมตอนนั้น
อืม
อ่า
ไปกับพ่ออยู่เนี่ย
ไปเรากลับมานอนที่นี่เมื่อคืนนี้จะนอนนี่ต่อไหม
ค่ะกลับมานอน
กลับมานอนที่นี่ต่อแต่ทางอพาร์ตเมนต์เขาบอกเขาจะเอาไหม
คุณผู้ชมครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นก็สุดท้ายเขาเปลี่ยนน้ำทั้งหมดแล้วในคืนนี้
ค่ะ